คำสั่งเสียก่อนชีวิตฉันจะจบลง วันหนึ่งถ้าฉันจะจากไปไม่ว่าจะเตรียมใจไว้หรือไม่ ไม่ว่าฉันจะได้บอกลาคนที่รักหรือไม่ ไม่ว่าโลกจะยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีฉันอย่างไร แต่ก่อนเวลาของฉันจะหมดลง ฉันอยากจะฝากสิ่งสุดท้ายไว้ให้กับทุกคนที่ยังมีลมหายใจอยู่ ฉันไม่สามารถกำหนดได้ว่าคุณจะจดจำฉันอย่างไร แต่ถ้าฉันเลือกได้ ฉันอยากจะให้คุณจำในช่วงเวลาที่ดีที่สุด จำเสียงหัวเราะของฉันมากกว่าความเงียบของฉัน จำรอยยิ้มของฉันมากกว่าน้ำตาที่ร่วงหล่น จำช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมี มากกว่าความสูญเสียที่ทำให้คุณเจ็บปวด จงใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ อย่ารอจนไม่มีเวลาเหลือ ชีวิตคือของขวัญที่มีวันหมดอายุ ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าวันสุดท้ายของคุณจะมาถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่คุณอยากทำ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว หรือกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เพราะเมื่อเวลาหมดลง สิ่งที่คุณจะเสียใจไม่ใช่ความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำแม้แต่จะลองต่างหาก หากคุณมีความฝันจงลงมือทำค่ะ หากคุณอยากจะเดินทางจงออกไปเผชิญโลก หากคุณอยากจะรักจงรักให้สุดหัวใจ อย่าปล่อยให้ชีวิตเต็มไปด้วยฉันจะควรหรือถ้าฉันทำตอนนั้น เพราะเมื่อถึงวันหนึ่งคุณจะต้องจากไปไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีกแล้ว อย่าเสียเวลากับความเกลียดชังและความขัดแย้ง ความโกรธ ความเกลียด และความอิจฉาเป็นสิ่งที่ไร้ค่าค่ะ ไม่มีประโยชน์ที่จะปล่อยให้มันครอบงำชีวิตของคุณ อย่าเสียเวลาไปกับการเกลียดใครนะคะ หรืออย่าจมอยู่กับความขุ่นเคืองที่ไม่จำเป็น เวลาของคุณมีค่ามากกว่านั้นมาก เรียนรู้ที่จะให้อภัยไม่ใช่เพราะคนอื่นสมควรได้รับมัน แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบสุข อย่าปล่อยให้ความขุ่นเคืองกลายเป็นภาระที่คุณต้องแบกติดตัวไปตลอดชีวิต ปล่อยวางสิ่งที่ควรปล่อยและเลือกที่จะใช้พลังงานของคุณกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ บอกรักคนที่คุณรักก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้พูดอีก เราไม่มีทางรู้ว่าคำพูดสุดท้ายที่เราจะได้พูดกับใครสักคนคืออะไร อย่าปล่อยให้ความลังเลหรือทิฐิทำให้คุณพลาดโอกาสในการบอกรักคนที่คุณห่วงใย บอกพ่อแม่ของคุณว่าคุณรักพวกเขา กอดลูกของคุณให้แน่นขึ้นอีกนิด บอกเพื่อนของคุณว่าขอบคุณที่พวกเขามาอยู่เคียงข้างกัน ความรักไม่ควรเป็นสิ่งที่เราคิดว่าพวกเขาน่าจะรู้ จงแสดงออกให้พวกเขารู้ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะเมื่อวันหนึ่งที่คุณหรือพวกเขาจากไป ไม่มีคำว่าช้าเกินไปที่จะพูดว่าฉันรักคุณได้อีกแล้ว อย่าสะสมเพียงทรัพย์สิน แต่จงสะสมความจำ เงินทองและทรัพย์สินอาจมีค่าในโลกนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากไป ฉันจะไม่สามารถนำสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปได้ สิ่งเดียวที่จะหลงเหลือไว้คือเรื่องราวที่ฉันเคยสร้างขึ้นกับคนรอบข้าง แทนที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อหาเงินจนลืมใช้ชีวิต จงให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆในแต่ละวัน ใช้เวลากับครอบครัวเดินทางไปในที่ที่อยากไป หัวเราะให้เต็มที่สร้างความทรงจำดีๆ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้คือสมบัติที่แท้จริง เมื่อฉันจะจากไปโปรดอย่าเสียใจนานเกินไป ฉันรู้ว่าความเศร้าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ฉันไม่ได้ขอให้คุณลืมฉัน แต่ฉันอยากให้คุณจำฉันด้วยรอยยิ้มมากกว่าน้ำตา ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ฉันอยากให้คุณใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า อยากให้คุณหัวเราะ ออกไปใช้ชีวิต ทำสิ่งที่คุณรัก และทำให้ชีวิตของตัวเองมีความหมาย อย่าปล่อยให้ความเศร้าของฉันเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งคุณไว้ หากคุณคิดถึงมัน ขอให้คิดถึงฉันในวันที่เราหัวเราะด้วยกัน ขอให้คุณเล่าเรื่องราวของฉันด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่ความโศกเศร้า ชีวิตคือการเดินทางค่ะ จงใช้มันให้คุ้มค่า ฉันอยากให้คุณมองชีวิตเหมือนการเดินทางนะ ไม่ใช่ทุกวันที่เราจะพบเจอกับสิ่งดีๆ อาจจะมีวันแย่ๆ อาจจะมีว่าวันที่คุณรู้สึกว่ามันท้อแท้และอยากจะยอมแพ้ แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราตลอดไป ทั้งความสุขและความทุกข์ ทุกอย่างจะผ่านไปเสมอ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่รักให้สุดหัวใจ ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน และเมื่อถึงวันที่คุณจะต้องจากโลกนี้ไป จะทำให้คุณจากไปโดยไม่มีความเสียใจใดๆติดค้าง นี่คือคำสั่งเสียของฉัน ไม่ใช่เพราะฉันต้องการให้คุณจดจำฉันไปตลอดชีวิตหรอกนะ แต่เพราะฉันอยากให้คุณใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด ก่อนวันสุดท้ายของคุณจะมาถึงเช่นกัน ขอให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ รอยยิ้มและความหมายค่ะ